สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะฮะ กับคิวเคลือบแก้วครับที่เข้ามาทั้งหมดสองคันนะครับฟังไม่ผิดครับสองคันในวันเดียวเราสามารถทำได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคันนะไม่ได้ส่งวันนี้ ส่งพรุ่งนี้มะรืนนี้ทั้งหมดเลยเอ้ยส่งมะรืนนี้ทั้งคู่เลยเป็นแพ็กเกจนะครับสำหรับอ่ะคันแรกก่อนเป็น Mercedes-Benz GLS สามห้าศูนย์ ดี นะครับก็คือคือถ้าเป็น เอส ยู วี คือเป็นรถพี่ใหญ่ที่สุดแล้วในในตระกูลของเอ่อ Mercedes-Benz ก็คือ จี แอล จี แอล ก็คือตัวตัว เอส ยู วี แต่ถ้าเป็น G Class ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะดูเป็นรถจี๊ปจี๊ปยักษ์หน่อยอันนั้นที่จริงตัว G จะใหญ่กว่าแต่ว่าก็คืออยู่ในตระกูล G นี่เองและ จี แอล เอส นี่คือใหญ่สุดแล้วซึ่งเมื่อก่อนเป็น จี แอล อี เดี๋ยวนี้เป็นเปลี่ยนรหัสเป็น จี แอล เอส มีช่วงหนึ่งคือ เอ็ม แอล ไงนะ เอ็ม แอล แต่ว่า เอ็ม แอล ก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ จี แอล เอส ได้ยาวกว่าบอกเลยว่า จี แอล เอส ยาวกว่าครับตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี ก็คือตัวเอ่อดีเซลนะครับและและสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือสีฮะคันนี้เป็นสีเทา สีเทาดูน้อยมากเลยปกติที่เห็นบนท้องถนนเนี่ยจะเป็นสีขาวสีดำสีเทา สวยจะบอกไว้เลยและอีกหนึ่งคันที่เอ่อเคลือบคิวเคลือบแก้วก็คือในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับอยู่ด้านหลังผมคันนี้ก็มาแล้วมาต่อคิวเรียบร้อยแล้วเป็น W เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี นะครับเป็นตัวเก่าแต่ว่าตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อเช้านี้ก็คือวิดีโอตอนที่รถมาส่งที่ร้านเลยสไลด์มาไม่ได้ขับมาคือลูกค้ายังไม่ได้ขี่บนถนนเลยบอกเลยนะครับก็ มาทำเคลือบแก้ว ก่อนก่อนที่จะใช้งานแล้ว อันนี้บอกก่อนสำหรับคันนี้นะลูกค้าเนี่ยก่อนที่จะมาทำ จี แอล เอส เนี่ยก็คันก่อนหน้านี้คือ แจ๊สสีขาวจะมีช่วงหนึ่งจะมีแจ๊สสีขาวแจ๊สสีเทาจะเป็นแจ๊สสีขาวนะครับลูกค้าทำแจ๊สเสร็จก็จะมาเริ่มทำคันนี้เพราะว่าตอนแรกก่อนที่จะออกรุ่นนี้ลูกค้าเคยถามว่าจะออกเอ่ออีกรุ่นหนึ่งเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด แต่ว่า ไม่รู้มาอย่างไงมา จี แอล เอส ก็ไม่ต่างกันครับอยู่คลาสเดียวกันดีไม่ดีจะดีกว่าด้วยนะครับเข้าไปดูกันสำหรับรถรุ่นนี้นะก็เป็นรถอ่าจะบอกว่าอเนกประสงค์ก็ว่าได้คือซึ่งมันใหญ่มากรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ คันบิ๊กบึ้มมากนะครับล้อหน้านี่หน้ายางนี่สองหกห้า สองเจ็ดห้าเลยนะล้อหลังนี่เบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะมามาคันนี้และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับคันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของตัวรถคันนี้เคลือบแก้วด้วยสเต็ป Super Coat แน่นอนครับสำหรับร้านเราถ้า Super Coat เนี่ยคือสุดและสุดของร้านผมและตัวที่แข็งที่สุดมีความเงาที่สุดนะครับกับรถส่วนใหญ่ถ้าจะมาทำส่วนใหญ่จะเป็นรถใหม่เพราะว่าหนึ่งเวลาในการทำก็จะกระชับลงไปหน่อยซึ่งปกติรถใหม่ๆเนี่ยทำอยู่แล้วประมาณสามวัน แต่ผมอะถ้ามาไวหน่อยจะจะจะกำชับอยู่ที่ประมาณสองวันก็สามารถทำได้แต่ว่าคันนี้เราขอทำสามวันเต็มๆเพราะว่าหนึ่งใหญ่ อีกอย่างหนึ่งนะคันนี้นะ Super Coat อ่ะพาไปดูก่อน Super Coat คืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักที่ร้านเรา ร้านเราจะมีทั้งหมดสี่ step นะครับ step แรกคือ Alpha Alpha Pi อันดับสองคือ Mega Ceramic อันดับสามคือ Mega Ceramic Pro อันดับสี่คือ Super Coat Super Coat คือตัวน้ำยาจะลงไปทั้งหมดสามเบอร์ตัวนี้อย่างต่ำที่ตัวรถนะครับ สามเบอร์เนี่ยครับอย่างต่ำที่ตัวรถนะครับตอนนี้อยู่ที่เบอร์แรกนะครับกับรถใหม่ป้ายแดงจะบอกว่าผมไม่ได้สื่อให้ดูในเรื่องของการเตรียมผิวเพราะว่าคันนี้เตรียมผิวค่อนข้างง่าย แทบจะไม่ได้ขัดอะไรมากเพราะว่าตัวรถยังไม่ได้วิ่งเลยลูกค้ายังไม่ได้เอาไปวิ่งเลย ขึ้นรถสไลด์มาด้วยที่เมื่อเช้าได้เห็นกันทุกคนนะครับเบอร์แรกนะครับจะมี เรื่องของความหนาความหนาของตัวรถเนี่ยปกติสีรถอย่างเงี้ยก็จะหนาอยู่แล้วแต่เจอน้ำยา เอ็ม วัน เข้าไปอีกหนึ่งเบอร์นะครับทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลน้ำยาของเราทุกตัวเป็นเซรามิกหมดแล้ว แต่ว่าเซรามิกจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะของน้ำยาเคลือบแก้วกับสีที่ดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของความลื่นเราจะปล่อยให้หน้าที่ของเบอร์สองและเบอร์สามเป็นคนจัดการต่อซึ่งเรื่องของ hydrophobic ไม่ต้องกลัวครับ Super Coat เกิด hydrophobic ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกล้อแม็กล้อแม็กจะเพิ่มแพ็กเกจ เล็กน้อยจากปกติดูแลได้ประมาณหนึ่งปีมันก็จะดูแลมากขึ้นเป็นประมาณ สองถึงสาม ปีเพราะว่าใช้น้ำยา Alpha Coat Pi ด้วยเช่นกันหรือ Alpha Coat ในสมัยก่อน คันนี้โชคดีไม่ค่อยมีพลาสติกดำด้านนะถ้าใช้พลาสติกดำด้านก็จะใช้ตัวเอา Aqua Aqua Coat ด้วยเช่นกันตัวกระจกยังคงเหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกครับใหญ่บิ๊กบึ้มเลยผมขอกลับกล้องไปให้ดูกันด้านหลังนะ อือหือจะบอกว่า ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาและอีกอย่างนึงเนี่ยคันนี้เดี๋ยวผมเปิดภายใต้ฝากระโปรงให้ดูตอนนี้นะครับเริ่มเคลือบเบอร์หนึ่งแล้วสำหรับน้ำยาเบอร์หนึ่งก็คือ เอ็ม วัน นะครับ เอ็ม วัน นี่พาให้ดูให้ชัดอีกรอบหนึ่ง น้ำยาจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับมี เอ็ม วัน เอ็ม ทู และ เอ็ม ทรี จะลงตามลำดับนะครับจะเป็นอย่างนี้ก่อนตัวเบอร์หนึ่งเนี่ยตัวนี้จะมีความแข็งนะครับจะมีความเอ่อเดี๋ยวลองลองเปิดลองเปิดลองเปิดให้เปิดให้ดูบนมือเฮียดิเปิดให้ดูบนเฮียนะเนี่ยดูนี่นี่ครับมันจะมีผงผลึกอยู่ ลองแคะแคะผงผลึกดิ เนี่ยนี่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 ดูใกล้ๆจะเป็นผงผลึกแก้วๆเลยนะเห็นไหม เห็นไหมครับจะเป็นผงผลึกแก้วๆพอดีผมไม่ได้เตรียมสถานที่สังเกตนะครับอันนี้คือขวดที่แห้งแล้วนะครับเนี่ยจะดูดูดูที่มือผมเป็นแก้วเลยนะครับเบอร์นี้จะทำให้รถมีความแข็งแรงขึ้นจากน้ำยาเคลือบแก้วตัวนี้จะเป็นตัวที่หนาที่สุดนะครับเท่ากับเดี๋ยวตัวรถเนี่ยแน่นอนเรื่องของความหนาของสีมันมันหนาปกติอยู่แล้ว ตอนนี้ลงน้ำยาเคลือบแก้วก็จะลงเข้าหนาเข้าไปอีกและมันก็จะตึงผิวมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราลงเบอร์นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปอบกันห้องอบอินฟราเรดซึ่งห้องอบอินฟราเรดเนี่ย เหมาะมากกับรถที่มีขนาดใหญ่อย่างนี้เพราะเราเคลือบพร้อมกันรอบคันเคลือบยังไงมันเข้าไปในห้องอบใช่ครับปกติเนี่ยถ้าเป็น สมัยก่อนผมก็จะใช้เครื่องเครื่องอบซึ่งเครื่องอบมันจะต้องย้ายไปย้ายมากว่าจะเสร็จก็ เอ่อหลายรอบอยู่แต่ตอนนี้อบพร้อมกันเลยทำให้ความตึงผิวมันเท่ากันรอบคันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอสิ่งอยากให้ดูนิดนึงเปิดฝากระโปรงผมอยากให้ดูมาก เปิดฝากระโปรงคันนี้แม่งเด็ดมากครับผมชอบมากเลยคันนี้เป็นตัว ห้าสามศูนย์ ดี ก็จะเป็นตัวหกสูบนะครับ แต่นี่นี่พามาดูเครื่องแน่นมากนะครับเครื่องแน่นๆเลยทีเดียวนะเครื่องแน่นจริงๆแล้วก็ในส่วนของนี่ตัวแผงรังผึ้งชอบมากเลยอ่ะเป็นคาร์บอนคาร์บอนลายแบบดิบๆมากๆอ่ะคือแบบเพิ่งเคยเห็นนะในรุ่นแรกๆในรุ่นนี้นะรุ่นอื่นผมไม่เคยเจอเลยคันนี้เพิ่งเคยเห็นคันแรกข้างในเป็นลายคาร์บอนและข้างในพลาสติกเนี่ยเราเคลือบด้วยนะครับเราเคลือบด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะเคลือบต่อพอดีเมื่อกี้น้องเขา ทำงานอยู่ไหนดูซินี่วันนี้เราจะใช้ตัว Aqua Plus ตัวนี้นะครับ Aqua Coat นะครับเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเคลือบน้ำยา นี่เวลาเคลือบเสร็จมันก็จะเงาขึ้นเห็นนะความแตกต่างเนี่ยมันจะมันจะฉ่ำขึ้นนะครับ แต่ว่าเราเดี๋ยวเราเช็ดนะไม่ใช่ว่าไม่เช็ดนะครับตัวนี้จะทำให้การติดเกาะของฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกก็ยากขึ้นเช่นกันนะครับตัวไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเราเคลือบไปแล้วเราเคลือบตัวเบอร์หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะพาไปออกไป อบกันด้านนอกนะครับ โอเค มานี้สำหรับวันนี้นะครับจะมีคิวในการล้างรถนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ใครที่สนใจที่จะล้างรถก็ต้องขอเวลากันเล็กน้อยนะครับก็วันนี้นะครับในส่วนของตัวตัวรถเนี่ยมีคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ ถ้าใครสนใจที่จะล้างรถเคลือบแก้วเนี่ยยังไงตอนนี้แนะนำให้ติดต่อจองคิวเข้าไปก่อนนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ